โอ้โหตกใจเลยครับตกใจเลยค่ะมันมีใครกันล่ะเนาะ

ไม่ต้องแล้วคุยเลยโง่ท้องขนาดนี้ฉันเป็นแม่ค้าขายส้มโอค่ะเป็นสมสารนะครับเนี่ยขโมย้ซโอหรือขโมยขโมยต้นหมวกมาได้ไหมดูที่จะไปหาหมอต้องเดินไปเองผัวทิ้งไปไหนล่ะครับเนี่ยใช่ไหมเนี่จะไปไหนล่ะครับคุณผู้หญิงคือว่าฉันกำลังรีบอยู่ค่ะตอนเนี้ยกำลังรีบไปตามภาษา หัวแล้วเหรอเนี่ยใช่ค่ะโอ๊ยเป็นอะไรคะหัวใจล้มเหลวว้าสีพูดเป็นอะไรอ่ะหัวใจล้มเหลวไม่ทำไมเสียงของเราจังเลยเสียงเขาไม่หัวเลยเสียงเท่าไหร่เดี๋ยวเป็นอะไรอ่ะฮะเป็นอะไรทำไมเสียงเหมือนไข่คุ้นคุ้นสาวมากขอโทษนะครับคุณผู้หญิงขอโทษที่ผมต้องรบกวนเวลาพอดีว่า ยอ,อ,อยากจะทำความรู้จักสักหน่อยและคุณผู้หญ,ญิงมาคนเดียว้ลยผมก็เป็นห่วงคุณผู้หญิงมีผัวแล้วใช่แล้วค่ะเขาถามชื่อคุณผู้หญ,ญิงค่ก่อนว่าคุณชื่ออะไรเหรอครับคุณปาหนันเอ้าถามแม,ม,มบังเอิญชื่อปาหนันพอดีเลยคุณชื่อปาหนันเหรอครับเนี่ยใช่แล้วค่ะแต่รู่งานนําก็เพราะว่าแต่ผัวของคุณเนี่ยชื่อว่าอะไรครับพี่ผม็นคนกว้างขวางและพ่อผมเป็นประหวานจะบอกให้รู้ หลายแล้วหลายแล้วโนไปประหลัดคุณไป่คนกว้างขวางหรอกค่ะใช่ครับงั้นก็ดีเลยฉันจะแนะนำผัวใช่หรู้จักกันนะคะเพื่อคุณเนี่ยจะเคยได้ยินใช่หรือว่าเคยเห็นที่ไหนบอกมาเลยค่ะโมไปคกนกว้างขวางขวางหูขวางตาอะไรนะคะค่ะผัวฉันเนี่ยให้นามว่าพี่คุณจอกริตนาค่ะซิเมียคุณจอกริตนาเหรอใช่แล้วขนุนผัวใช่ไหมคอุ้มไปเลยโ ดี๋ยวพารถมาไปดิจับตัวเลยไระหนุนเอาเกนมายกไปดีไหมคะเกนเกนก็ได้ฉันจะบอกให้เธอรู้นะไปจับฉันได้อะไรคะฉันฉันเป็นเจ้าเป็นเจ้าของแผ่นดินนี้ไม่ฉันไม่ไปอย่าไปจับฉันโอ้ยเดี๋ยวหลุชใจมันดีดีเลยนะเคยรู้ไหมว่าตอนนี้คุณจอรกิสนะโค้เธอขโมยทองในท้องก็ทำหลวงไปขโมยทองถ้าหากว่าเธอไม่อยากตายเธอต้องให้คุณจอรกิสนะมามอบตัวเดี๋ยวนี้จับไปเป็นตัวประกันเลย 嗯。